ลองเที่ยวดู
2 1 action
เต็มปอดพี่ป๊อกเต็มปอด พี่เขาสอง action ละ 5 4 3 2หลายรอบละ
ฮะ อ้าวเหรอ
ใส่แมสก่อนใส่แมสใส่แมส แล้วที่ขาดไม่ได้คือ แอลกอฮอล์ครับพี่ป๊อก
โอ้มา
มาครับมาครับ
นี
พี่ป๊อกฉีดวัค่ซีนยัง
ฉีดแล้วครับผม
กี่เข็มครับ
2 เข็มแล้ว
2 เข็มงั้นก็แปลว่าเราก็ไปหลั่นล้ากันในจันทบุรีได้แล้ว
ได้เลยวันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่
เนินนางพญา
เนินนางพญา
ครับผม
ที่นี่มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
โอ้เยอะมาก
ในจันทบุรี
ใช่ทะเลภูเขาน้ำตก
วันนี้ หลายสิ่งหลายอย่าง
หลายสิ่งหลายอย่างครับ
วันนี้รบกวนพี่ป๊อกพาผมไปเที่ยวหน่อยได้ไหม
ได้เลย
เพราะผมไม่ได้เที่ยวนานมาก
ครับผม
ตั้งแต่ก่อนโควิดไม่เคยเจอทะเลพอมาเจอโควิดยิ่งไม่ได้เจอใหญ่เลยทะเล
นี่แหละไปได้เลย
แต่วันนี้ พี่พร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพี่พร้อมพี่หาทางนู้น พี่ป๊อก
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ไม่มีใครเห็น
เฮ้ย
พี่ป๊อก
เฮ้ยจะดีเหรอ
อยู่เฉยๆพี่ป๊อก
เฮ้ย อะไร
ไม่เจ็บไม่เจ็บแป๊บเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย เราเริ่มทริปนี้กันตั้งแต่เช้า ณ จุดชมวิว เนินนางพญา ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศ ซึ่งเป็นถนนเลียบทะเลจันทบุรีที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และไฮไลท์ของที่นี่คือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุด
เอ้ยไปครับลุยกันต่อครับพี่ต้นครับผมนั
พร้อมนะพร้อมนะ
ดตุ้ยกับพี่ป๊อกไว้ที่โบสถ์ที่จันทบุรีก็โบสถ์มีไม่กี่ที่หรอกพี่ผมว่า
เดี๋ยวเอาให้แน่
มา
โบสถ์เยอะนะเว้ยจันน่ะ
เหรอ เฮ้ยผมเที่ยวมาเยอะนะ
มึงชัวร์นะ
ผมเที่ยวมาเยอะนะ
มึงชัวร์นะเว้ย
เหรอมันมีหลายที่เหรอ
ใช่มันมีโบสถ์ไทยโบสถ์ฝรั่งโบสถ์อะไรเยอะแยะไปหมดนะเว้ย
เดี๋ยวขอคอนแทคหาก่อนแป๊บหนึ่ง
โน้ต โน้ตโน้ตโน้ต
New normal New normal
New normal
ไปเจอคนอื่นเขาจะได้ไม่รังเกียจเรา
อ่ะมือมา มือ
อ๋อ เฮ้ยมีโบสถ์หลายโบสถ์เหรอที่เนี่ย
จริงมีทั้งโบสถ์คริสต์มีทั้งโบสถ์ไทยวัด เฮ้ยโอ้โห
คือ
แจ๋วมาก คือเป็นโบสถ์สีน้ำเงิน
ครับ
คือพี่ไม่เคยเห็น โน้ตก็รู้ใช่ไหมว่าเวลาเนี่ยพี่เนี่ย เวลามาเนี่ยพี่ต้องธรรมะธรรมโมยังไงพี่เป็นพุทธศาสนิกชนแล้วโน้ตพาพี่มาโบสถ์เนี่ยถือเจ๋งมากเลยโน้ต
นี่ตั้งแต่เลิกไหว้จอมปลวกพี่ก็มีอะไรดีๆขึ้นเยอะ
ไม่เคยไหว้จอมปลวก
ไม่แต่จะบอกว่าคือผมเห็นแต่ละล็อกแต่ละล็อกอ่ะอันนี้เป็นกระเบื้องเซรามิกเดินเพื่อไปดูสวยๆข้างบนกันดีกว่ามาไป
ไป อย่างเงี้ยมันเป็นจันทบุรีมันเป็นริมทะเลแล้วมันมีไอทะเลเข้ามา
อ๋ออันนี้ที่เราหันมันคือทิศเนี้ยทะเลเลย
ใช่เนี่ยมันเป็นทะเล พอไอทะเลเข้ามาเนี่ย มันมีความเค็มใช่ป่ะมันก็เสื่อมถอยแล้วก็ชำรุดเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาทำให้มันเป็นเซรามิกนี่แหละแล้วดูดิ
กัด
เจ๋งปะล่ะ
เป็นไงศิลปะไทย
ผ่องแผ้วผ่องใสรู้สึกดีมากเลยอ่ะ
น่ะ
คือเวลาเราไปต่างจังหวัดอ่ะแล้วเราได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องถิ่นนั้นๆอ่ะมันทำให้เรามีความสุขเว้ย
ยังไม่เจอพี่ป๊อกกับพี่ตุ้ยเลยคือนัดว่าที่โบสถ์แต่ผมว่าไม่ใช่โบสถ์เนี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอีกสักโบสถ์หนึ่งพี่อันนี้เป็น
เดี๋ยว
อะไร
ตอนแรกแกบอกว่านัดไว้ที่โบสถ์นี่คือจะเจอป๊อกไม่ใช่ที่นี่เหรอ
แกบอกว่าเป็นโบสถ์แคทอลิกอ่ะอันนี้ดูเป็นพุทธอ่ะผมว่า แคทอลิกอะไรวะโบสถ์แคทอลิก
ไอ้โน้ต
โอเคครับคุณป้าครับตอนนี้ฮะ อ่ะฮะป้าไม่หยุดวะคุณป้า
เอายังเอาตกใช่ไหมล่ะตรงนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่แหละ
พี่ครับ
ป้าจอดได้เลยครับ
จอดได้เลยจ้า
เอ้า
พี่ป๊อกใกล้ถึงยังพี่
ถึงแล้วนะฮะถึงแล้ว
นี่เหรอที่นัดไว้เหรอพี่
ใช่ใช่
อันนี้โบสถ์นี่
ใช่มาโบสถ์คาทอลิกครับ
อ๋อโอ้โหใหญ่เลยนะพี่นะ
ใช่โบสถ์ใหญ่มากเลยอ๋อเพื่อนเราอีกสองคนน่าจะมาถึงแล้ว
จอดเลยครับ
ครับผม
ไปพี่ป๊อก ใช่สิเรียกขนาดนี้แล้วพี่พี่ต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่
อ๋อมา
เมื่อกี้ผมโดดลงมาก่อนแล้วกลัวไม่ใช่ไง
ไม่เจอแล้วทีผมคิดถึง
พี่โดดลงมาก่อนคือเอางี้บอกเลยก่อนหน้า
ที่เนี่ยโบสถ์คาทอลิกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจันทบุรี
ลองเที่ยวดู
ถ้าตาม step แล้วเนี่ย
ครับ
ตาม step แล้ว มันควรจะกินข้าวก่อน
ได้เลย
และแล้วก็มาถึงครับร้านแม่อีทแม่อีทสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่อีทครับ
เดี๋ยวคุณเช็คให้ชัวร์ก่อนนะว่าอีทเดียวกันหรือเปล่านะ
ใช่อีท
นี่ไงก็เดี๋ยวพอเพลงขึ้นแม่เต้นเลยนะ
อ่า
แต่ คนละอีท ไม่มีใครห้ามเลย วันนี้มาฝากท้องกับแม่อีทเลยดีกว่า
อ้าวไป
ก๋วยเตี๋ยวหลากชนิดข้าวก็มี อุดมไปด้วยอาหารทะเลกั้งกุ้งปู
โอ้โห
บอกเลยนะฮะแล้วมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วย ป๊อกบอกเลย
น่ากินมากน่ากินมาก
บะหมี่แห้งปูกับกุ้ง
โอ้โห
บอกเลยว่าเน้นๆเดี๋ยวแม่ผมขอให้กล้องเขาดูหน่อยนี่ดูเน้นๆมีแห้งนะฮะ
น่ากินมากกินน่ากินมาก
มะนาว
พี่สองคนครับ
ครับ
พี่สั่งเสร็จแล้วออกมาผมได้ไปสั่ง
โอเค อ่ะพี่ป๊อกสั่งยัง
ได้ผมนี่ นอกจากมีทะเลนะครับ
หมู
ยังมีหมูแดงด้วย
หมูแดง
เห็นไหม
เอามาจัดมาแม่จัดมาพี่ต้นพี่โน้ตเข้ามาสั่งเลยมาสั่งกับแม่เลย
โอ้แต่เขาก็มีแบบต้มยำ
รสจัดมากเลยนะ
นี่ผมจะดูว่านี่กั้งจริงอ่ะ
ในเมื่อแม่ให้มะนาวมาก็ต้องนิดนึงนิดนึงนิดนึง
พี่เชิญก่อน
ชิมก่อนแม่สั่งไปแล้วสั่งไปแล้วเดี๋ยวมา
ใช่แล้วพี่เชิญก่อนเลย
นี่
เฮ้ยเบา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 
เอาไม่ได้พริกไทยเหรอ
อื้อหือ
นี่เฮ้ย
ปรุงยังปรุงยัง
ยังปรุงแล้วปรุงแล้ว
ปรุงแล้ว
แต่เข้าปากอยู่แล้ว
ใส่อะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
ใส่พริกน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้ม
โอเค
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว
ฮะ
จะได้กินไหม
ใหม่ไหมผมอันนึง
พี่ดูหมูแดงพี่ดูหมูแดง
ไม่เดี๋ยวผมไม่ดูอย่างเดียว
พี่ดูหมูแดง
คุณทำไปเลย
พี่ดูหมูแดง
ได้แล้วเพื่อนๆดูผมขโมยหมูแดง
รีบมาก
ปรุงไม่ต้องเยอะเลยนะพี่โน้ต
เอามาดูที่รสชาติ
ของแม่ได้ดีมากเลยนะบอกเลยว่า อันนี้บะหมี่แห้งนี่แบบกลมกล่อม นัวๆด้วยกลิ่นมะนาว ปูนี่แบบ เป็นชิ้นอ่ะชิ้นแบบเท่าหัวแม่โป้งอ่ะ
เนี่ยต้มยำของผมนี่ก็แบบจัดจ้านมาเลยนะจัดจ้าน
อิ่มของคาวแล้วเราต้องตบน้ำให้ลื่นคอหน่อยเพราะแดดแรงน่าดูวันนี้
ใช่ครับ
นี่เลยแม่ผมเองมาเปิดร้านอยู่ที่นี่
อ้าวสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับแม่น้อยเลยฮะ
สวัสดีครับ
ชื่อแม่ผม
แม่ของแม่น้อย
แต่คนละน้อย
คนละน้อย
อันนี้แม่น้อยนะจันทบุรี
โอเค
แม่เขาขายน้ำเป็นผู้หญิงขายน้ำ
ไปขายน้ำใช่ไหม
พี่เอาน้ำอะไรแม่เอาน้ำอะไร
โอ้ยน้ำอะไรกระชาย
แมนๆอย่างพี่
ใช่
น้ำกระชาย
กระชายฮะ
แต่ถ้า handsome แบบผม
กระหญิง
เอาขอ น้ำกระหญิงก็มา ขอนมเย็นนมสีชมพูหน่อยครับ
โอ้โหนมชมพู
นี่น้ำแมนๆแบบผม
โอ้โห น่ารักมากเลย
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะฮะ หวานเหมือนคนชงเลย
นี่
ครับ
ครับ ขออนุญาตเปิดแมสนะครับ
นี่ผมพาพี่มาร้านขายน้ำแล้ว
อ้าวงั้นเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปกินขนม
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ถูกต้องครับพาไปกินขนมขนมคุยลิง
ครับ อะไรนะหนมเลยนะแม่
นั่นแหละที่เขาพูดนั่นแหละ
ลุยลิง มวยลิง
หวยลิงนี่แหละ
เว้ย ชัดเหลือเกินแม่ชัดมาก ไหนพี่ป๊อกร้านนี้เหรอ
นี่ไงร้านขนมที่ผมบอกไง
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แม่ล้วนเหรอแม่ล้วน
แม่ล้วนแม่ล้วนเยาวราชนะ
ไหนขนมอะไรอะไรมันลิงลิงอะไรก็นี่ขนมจีบอ่ะ
เฮ้ยนี่มันอยู่ตรงนี้
อันไหน
มันอยู่ตรงนี้
นี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนแม่ขนมลิงเนี่ย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
มาอะไรนะแม่
จูลิง
ขนมจูลิงแหมน่ารักเชียว ขนมเจียวลิงโอ้ยไม่ต้องพูดทำมาจากอะไรแม่
เป็นแป้งผสมธัญพืชค่ะ
ชื่อน่ารักมากเลย
ทำไมมันถึงชื่อจูลิง
จูลิง
มันเหมือนจริง
อร่อยอ่ะ
หนึบหนึบ กินกะทิ
ใช่ใช่
กินมะพร้าว
ขนมเปี๊ยะไข่ยักษ์
ใช่ค่ะ
ครับผม
ไข่จะเต็มฟอง
เต็มลูกนี้เลย
ใช่
แล้วคุณแม่ก็ทำแป้งเอง
ใช่
โม่ทุกวัน
เนี่ยมันกลิ่นมันไส้ฝักเป็นไง
อธิบายไม่ถูกอ่ะอยากให้ทุกคนมาชิมแล้วจะรู้ว่าแบบ
ไส้หมูหยองอร่อย
เดี๋ยวจะบอกผมอวยผมโม้อย่างเงี้ยเนาะ อันนี้อร่อยจริง
อ่ะวันนี้เราก็ กินอิ่มมาแล้วเที่ยวกันมาแล้ว เรามาดูผลิตภัณฑ์ชุมชนกันบ้าง แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
คุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ป้าชื่อมะลิเพชรกุลค่ะ
คุณป้ามะลิครับผมมะลิเป็น
เจ้าของ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์เสื่อผลิตภัณฑ์เสื่อของหมู่บ้านเสม็ดงามและเป็นที่จำหน่ายเสื่อของชาวบ้านด้วย เป็นศูนย์รวม
เป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์รวมครับ
ที่เขาเรียกกันว่าเสื่อจันทบูรณ์ใช่ไหมครับ
นี่แหละค่ะของแท้แน่นอนตั้งแต่สมัยโบราณ
ไม่แล้วแต่ละแบบแต่ละทรงนี่ก็ทันสมัยนะผมไปเห็นตามโรงแรมดีๆเขาก็ใช้แบบนี้กันนะ
ก็คือจริงๆเหมือนถ้าโรงแรมย่านจันทบุรีเนี่ยถ้าจะต้องการเสื่อผลิตภัณฑ์แบบนี้ต้องมาสั่งที่คุณป้า
เพราะที่นี่เป็นที่หนึ่งของจังหวัดจันทร์
เรามาถูกที่แล้ว
สวยที่สุดแล้วก็แพงที่สุดในจันทร์
ครับผม
GI เรียบร้อย
รู้ราคาไปหมดแล้วอยากเห็นวิธีทำมากเลยเสื่อผืนละ 2,000 3,000 กว่าบาทเนี่ยอยากเห็นมาก
ไป
ดีกว่าเชื่อเลย ยี่ โอ้ยโน้ต ป๊อก
ครับพร้อม
ไปแล้ว ไปแล้วพี่ป๊อกพาพวกผมมาเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย
นี่ที่นี่เรียกว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดิน
แต่เท่าที่ดูก็ไม่มีแผ่นดินจริงๆนะ
จริงจริง
ไม่มีมีแต่น้ำ
นั่งเรือมาจนผมปวดหัวไปหมดแล้วตอนเนี้ย
แต่ไม่มีถนนมาที่นี่ได้
เอาเหรอมันไม่มีถนนมาที่นี่เลย
ต้องเดินทางทางเรือเท่านั้นครับ เปลี่ยนจากวิถีชีวิตการเป็นชาวประมง
จากเดิมเป็นชาวประมง
ชาวประมง 100% ฮะตอนนี้มีโฮมสเตย์เป็นแหล่งที่เที่ยว พักผ่อน ดูเหยี่ยวดูเหยี่ยวนู่นคุณเห็นฝูงเหยี่ยวไหม
ถ้าเป็นฟอร์มชี้เหยี่ยวต้องพาไปนะ
เฮ้ยไปดิต้องไปต้องไปต้องไป
ไปดูเฮ้ยไปดูเหยี่ยวด้วยเหรอ
ใช่ใช่
นี่ต้องยอมพี่ป๊อกเขาเลยเขาพูดแล้วเขาพูดจริงอ่ะพาไปจริง เป็นฝูง
เป็นฝูง
ทั้งเหยี่ยวทั้งกาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ป๊อก
ทะเลดาวโฮมสเตย์นะฮะ
นี่ไงครับเอื้อเฟื้อทั้งที่นอนที่พัก
ที่พัก
และอาหารที่อยู่ตรงหน้า
ใช่ครับ
ปูจริงนะ
ปูจริงปูจริง
นี่แบบตัวใหญ่มากเลยนะ บอกเลยว่าดีมาก
โฮมสเตย์ที่นี่แตกต่างกับโฮมสเตย์ที่อื่น
ครับ
ที่นี่สะดวกสบาย
ใช่ครับ
ใช่
สะอาดด้วยนะ
และอาหารล่ะอาหาร
หอยนางรม
อันนี้ตัวดีด
ตัวดีดนะฮะ
ตัวดีดเพื่อพวกเราสี่คน
ครับ
ขออนุญาตถอดแมส
เปิดนะ
เปิดแมสนะฮะเปิดแมส
นี่ผมพยายามไม่พูดคิวเลยนะ
ครับ
เก็บแรงไว้เคี้ยวกัน ผมฝากเพจ Facebook รายการลองเที่ยวดูครับผมติดตามทั้ง Facebook เลยแล้วก็ YouTube เลยครับถ้าติดตามดีจะมีรางวัลแจกให้ครับผมเนอะเนอะดิเนอะ
ครับ
เนอะ
ผมอยากรู้ว่าผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนให้พวกเราได้มานั่งกันอยู่ตรงนี้ได้เที่ยวกันทั้งวันในจังหวัดจันทบุรี
ต้องขอขอบคุณนะฮะ
ครับ
ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับผม
สนับสนุนการเดินทาง
ครับผม
ทุกทริปครับ
โอ้สุดยอดเลยรออะไรครับป๊บมือ โอ้สุดยอดเลย
ผมเคยคิดว่าการเดินทางออกไปท่องเที่ยวมันก็เหมือนกันทุกๆที่ แต่มันไม่จริงเลยครับ แต่ละสถานที่มันก็จะมีไฮไลท์และ unseen ที่แตกต่างกันไป การได้กลับมาสัมผัสบรรยากาศจริงๆมันสุดยอดมากเลย2 วัน 1 คืนนี้กับเพื่อนๆผม คงทำให้พวกเราได้รู้จักจันทบุรีได้มากขึ้น จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยว ครบมาก ไม่ว่าจะเป็นทะเล น้ำตก ป่าเขา ที่เขียวขจีและยังมีย่านชุมชนเก่าให้เราได้ลองเที่ยวกันอย่างจุใจครับ บอกเลยว่าที่นี่เป็นเหมือนจุดเช็คอินในประเทศไทยที่ต้องมาสักครั้งครับ